<laughs> เอา เอา อืมเอาเอาหยอกกันแม่กันเถอะ เอา มีความสุขนะฉันดูแม่กับลูกเขาหยอกกันเนี่ย ลูกชายเขานะ วิ่งเร็วจังนะ ปูดเดียวเลยเนี่ย เล่นกับแม่ก่อนเดี๋ยวแม่จะเอาเข้าบ้านแล้วเร็วไปเล่นกับแม่เลยเร็วเร็ว เดี๋ยวแม่พาเข้าบ้านนะเอาบอกเอาเอาลูกชายเอ้ยแลนตุดตุดพี่น้อง มันแลนหันนะพี่น้อง อืม มันน้อยๆ เอามาหาคุณแม่เร็ว แม่จะพาเข้าบ้านนะเร็วๆเข้าไปหาแม่เร็ว เร็ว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  เร็วคนเก่งเร็ว อืม เร็ว แม่เรียกแล้วเนี่ย อืมไปจุ๊บแม่ก่อนอ่ะไปจุ๊บแม่ก่อนอ่ะ อืม จุ๊บให้กำลังใจแม่หน่อย มาจุ๊บดอจังอ่ะจ้าเอ๋จ้าเอ๋ท่านผู้ชมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา <laughs> มันก็ไล่เดียงสามันเนาะ เออเออเออ แม่เลยไป หาแม่เลยนะ